ชาชาหือนะฮะทำไมครับต้องวิ่งเหมือนนางเอกใครอยากดูพี่เจมส์ทะเลนเรื่องนี้ก็จะถูกใจทำเลยได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน มันก็จะแสบกับเพื่อนๆนิดนึง โอ้โหเป็นเหมือนกันนะ
และ
อืมโอเค
เฮ้
สบายมากบอกทริกนิดนึง
สบายมาก ไม่มีทิกหนูลองแล้ว ไม่มีทิกแล้ว
อ๋อเหรอโอเคเอาตอนนี้ทำอะไรครับ ช่วยป๊าป๊าทำอะไรครับ
เพื่อมาทำรถฟูจิเดี๋ยวพาฟูจิไปอาบน้ำ
ทำรถให้ใครนะครับ
ฟูจิ
ไอ้ฟูจิเหรอครับฟูจิได้นั่งรถเข็นเล่นเหรอครับ
ใช่ฟูจิยืนรอเลย
ฟูจิยืนรอเลย
เหมือนฟูจิกำลังเดินรถไฟอ่ะ
เออ
จะได้นั่งรถเหรอลูก
หันหน้ามาสิไม่เห็นฟูเลยหันหน้าฟูมาดิฟูจิเอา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 .